สวัสดีแฟนๆช่อง AquaticSci ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ แอดมินจะพูดถึงเรื่องของตัวสาหร่ายเทาน้ำนะครับ หรือตัว เตานะครับ ในภาษาอีสานใช้คำว่าเทา ส่วนภาษาเหนือใช้คำว่าเตานะครับ ในปัจจุบันนะครับ การผลิตน้ำประปา จะมีการติดตั้งแผงช่วยตกตะกอนหรือภาษาอังกฤษใช้ว่า tube settler นะครับ สำหรับช่วยในการตกตะกอนให้คุณภาพน้ำดีขึ้น มีความใสขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับน้ำที่จะเข้าถังกรองนะครับ แต่ สิ่งที่พบตามมาคือ เนื่องจาก เราทำให้น้ำมีคุณภาพใสขึ้นนะครับ แล้วก็ การติดตั้งทิวเนี่ยจะติดตั้งในระยะความลึกประมาณสัก 80 เซนถึง 1 เมตรนะครับ นอกจากนี้น้ำที่ไหลผ่านทิวก็จะไหลแบบเอื่อยๆซึ่งเป็นปัจจัยที่เหมาะสมในการเจริญของสาหร่ายในตระกูลเทานะครับ หรือสาหร่ายสีเขียว ที่มีสายพันธุ์ใกล้เคียงและชอบ ในสภาวะเหมือนกับสาหร่ายเทานะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับก็ใช่ว่าสาหร่ายที่เจริญบนทิวจะเป็นเทาน้ำ หรือสาหร่าย spirogyra ทุกครั้งไปนะครับ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ มีหน้าที่ต้องเก็บตัวอย่างเซลล์ของสาหร่ายมาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เพื่อ จำแนกชนิดของสาหร่าย แล้วก็หาแนวทางที่เหมาะสมในการจัดการสาหร่ายต่อไปนะครับ ว่าจะต้องดำเนินการ Intermediate chlorine หรือไม่ หรือจะต้องดำเนินการอย่างไรให้เหมาะสมนะครับ เมื่อเรามั่นใจว่าสาหร่ายที่เห็นเป็นสาหร่ายชนิดที่ไม่สร้างสารพิษนะครับ เราก็สามารถ Intermediate chlorine นะครับเพื่อกำจัดสาหร่ายได้ โดยการนำมาทดลองในห้องปฏิบัติการว่าตัวสาหร่ายชนิดนี้มีความต้องการคลอรีนในการ ฆ่าเชื้อตัวสาหร่ายกี่ ppm นะครับ และเมื่อเราทำการทดลองได้เรียบร้อย เราก็จะนำไปปรับจ่ายจริงในโรงกรองน้ำนะครับ ตัวอย่างนะครับสมมุติว่าโรงกรองน้ำขนาด 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ จากการทดลองเมื่อกี้เราได้ความต้องการคลอรีนในการฆ่าเชื้อสาหร่ายอยู่ที่ 2 ppm คำถามมีว่าเราจะต้องปรับจ่ายอย่างไรให้เหมาะสม แล้วก็เป็นการประหยัดที่สุดนะครับ วิธีคิดนะครับ กลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับ 1 ppm เท่ากับต้องจ่ายสาร 1 กรัมในน้ำดิบ 1 ล้านกรัมนะครับ หรือมีค่าเท่ากับต้องจ่ายสาร 1 กรัมในน้ำดิบ 1,000 ลิตรนะครับ หรือเท่ากับ 1 กรัมในน้ำดิบ 1 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ดังนั้นหากเราต้องการจ่ายแก๊สคลอรีนที่ 2 ppm นะครับ เรา ก็จะอนุมานได้ว่า 2 ppm เท่ากับ 2 กรัมในน้ำ 1 ลูกบาศก์เมตร หากสูบน้ำมาที่ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ต้องเติมสารกี่กรัมนะครับ ก็เอา 2 ppm นะครับคูณด้วย 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง จะมีค่าเท่ากับ 4,000 กรัมต่อชั่วโมง หรือต้องจ่ายแก๊สอยู่ที่ 4 กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ ปัญหาที่เราเจอที่โรงกรองน้ำนะครับ ปกติแล้วเครื่องจ่ายสารคลอรีนก็จะมีอยู่ที่อัตราประมาณ 2,000 กรัมต่อชั่วโมง ซึ่งต้องทำอย่างไรเพื่อแก้ปัญหาว่า ความต้องการอยู่ที่ 4,000 แต่เรามีเครื่องแค่ 2,000 นะครับ แนวทางคือ 1 คือปรับจ่ายแก๊สคลอรีน เพียงครั้งละ 1 ถังตกตะกอนนะครับ เนื่องจากปกติวิศวกรเนี่ยเขาจะออกแบบถัง 2,000 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยให้มีถังตกตะกอนประมาณ 3-4 ใบนะครับ ดังนั้นหากเรา ลดอัตราการไหล จาก 2,000 โดยหาร 3 แล้วก็จะมีอัตราการไหลอยู่ที่ 667 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง และหาก เครื่องจ่ายเรามีอัตราจ่ายสูงสุดอยู่ที่ 2,000 นะครับ ก็จะมีความเข้มข้นประมาณนะครับ 2,000 หารด้วย 667 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ก็ประมาณ 3 ppm ซึ่งมากกว่าความต้องการที่ 2 ppm นะครับ 2 คือปรับจ่ายแก๊สคลอรีน ในถังแต่ละใบให้สลับกันไปเพื่อเป็นการช็อกเชื้อนะครับ เช่นการที่ถังใบที่1นะครับทำการจ่าย Intermediate Chlorine ทุกวันที่ 1 ของเดือน แล้วก็ถังใบที่ 2 จ่ายทุกวันที่ 2 ของเดือน ถังใบที่ 3 จ่ายทุกวันที่ 3 ของเดือน แล้วก็สลับไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวัน ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถปรับจ่ายสารให้เพียงพอกับความต้องการในการกำจัดสาหร่ายแต่ละชนิดนะครับ จุดจ่าย intermediate ที่เหมาะสมในการกำจัดสาหร่ายที่เจริญบน tube ก็จะอยู่ช่วงต้นถังตกตะกอนนะครับ ทั้งนี้งานผลิตก็จะต้องมีหน้าที่ต่อท่อคลอรีนนะครับ แยกทั้ง 3 ท่อแล้วก็มีวาล์วเปิดปิดสำหรับการ ปรับจ่ายในแต่ละวันนะครับ ให้เหมาะสม แล้วก็ทำการจ่ายคลอรีนจุ่มลงไปในน้ำเพื่อให้คลอรีนละลายน้ำได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ช่วยในการกำจัดสาหร่ายไม่ให้มีการสาหร่ายเจริญนะครับ เพื่อลด สภาวะที่มีผลต่อการตกตะกอนและช่วยลดน้ำหนักของ tube นะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่อาจทำให้ tube เกิดการทรุดตัวได้นะครับ นอกจากนี้ยังช่วยลดกลิ่นคาวของสาหร่ายนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ ไม่พึงประสงค์แล้วก็ไม่น่าใช้น่าดื่มสำหรับน้ำประปานะครับ สุดท้ายในคลิปนี้ก็ทางช่องก็หวังว่า ข้อแนะนำที่อยู่ในคลิปจะมีประโยชน์สำหรับงานผลิตนะครับผม สำหรับท่านที่มีคำถามเกี่ยวกับกระบวนการผลิตน้ำนะครับ แล้วก็ปัญหาคุณภาพน้ำอื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็หากท่านใดมองว่าเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่ทางช่อง AquaticSci นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ แล้วก็ผู้ผลิตคอนเทนต์ สุดท้ายนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากช่อง AquaticSci ครับ ขอบคุณครับ